ลืมเบอร์โทรศัพท์ อยากรู้ว่าเบอร์เครื่องนี้เป็นเบอร์อะไร เอาวิธีนี้ไปเช็คได้ฟรีทุกเครือข่าย เงินไม่มีก็เช็คได้ ไปดูกันเลยครับ ให้เรากดไปที่การโทรที่เป็นสัญลักษณ์รูปโทรศัพท์แบบนี้ครับ กดไป จะเข้ามาในหน้าแบบนี้ dtac ให้กดตามนี้ครับ กดดอกจัน 102 สี่เหลี่ยม เมื่อกดตามนี้แล้ว กดโทรออกครับ ทางระบบก็จะโชว์หมายเลขให้เราเห็นครับ ตัวต่อมาสำหรับใครที่ใช้ซิม True Move ให้กดตามนี้ ดอกจัน 933 สี่เหลี่ยม แล้วกดปุ่มโทรออก ระบบก็จะโชว์หมายเลขให้เราเห็นครับ ตัวต่อมาสำหรับใครที่ใช้ซิม My by Cat นะครับ ให้กดตามนี้ ดอกจัน 99 แล้วก็สี่เหลี่ยม แล้วกดปุ่มโทรออกครับ ระบบก็จะโชว์หมายเลขให้เราเห็นครับ ตัวต่อมาสำหรับคนที่ใช้ซิม TOT ให้กดตามนี้ครับ ดอกจัน 153 แล้วก็สี่เหลี่ยม แล้วกดปุ่มโทรออกครับ ระบบก็จะโชว์หมายเลขให้เราเห็นตามนี้ครับ ตัวต่อมาครับสำหรับคนที่ใช้ซิม ais ให้กดตามนี้ครับ ดอกจัน 5 4 5 สี่เหลี่ยม แล้วกดปุ่มโทรออกครับ ในที่นี้ครูหนึ่งจะกดปุ่มโทรออกให้เลยนะครับ เนื่องจากพอดีจังหวะว่าในเครื่องนี้ของครูหนึ่งเป็นซิม ais อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นกดปุ่มโทรออกครับ ระบบก็จะทำการแจ้งเบอร์โทรศัพท์ให้เราทราบตามนี้ครับ หลังจากนี้แล้วเราก็กดตกลง เห็นไหมครับ เพียงแค่นี้เราก็สามารถรู้ได้แล้วว่าโทรศัพท์เครื่องนี้เป็นหมายเลขอะไร แชร์เก็บไว้ดูกันได้เลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ